ปิดฉากความรักพี่น้องครับ ต้องบอกว่าปิดฉากอีหลีนะฮะ15 ปีของนิลุย หรือว่าผู้จัดการของแพรวพราวแสงทองพี่น้องครับผมออกมาเว้าออกมาโพสออกมาชี้แจงทั้งเป็นข้อความทั้งเป็นคลิปเลยพี่น้องครับผมสำหรับนิลุยบอกว่าจังสี่พี่น้องครับนี่ใส่ชื่อว่าชูวิทย์คำภาระอยู่กับจำลองสุริยบุตรนะครับ ลงรูปคู่กันภาพแต่งงาน ลงภาพเหตุการณ์ต่างๆที่ทั้งสองคนมีความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันหนุ่มเจียราเคยสัมภาษณ์เอื้อยนิลุยนี่ประมาณสัก 2-3 เทื่อหรือเปล่าถ้าเกิดจำบ่ผิดทุกครั้งเวลาถามเรื่องความรักนางนางก็สิตอบคือเก่าจนสุดท้ายปลายทางแล้วมาหอดมือนี่จนได้พี่น้องครับนิลุยว่าจังสี่ การเดินทาง ต้องมีวันสิ้นสุดลง ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเวลา 15 ปีมันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขปะปนกันไป เราสองคนใช้ชีวิตคุ้มค่ามากแล้วหมายความว่าตัวพี่ยุ้ยหรือว่าตัวนิลุยกับต้อมน้อย เราได้สร้างอนาคตด้วยกันเราได้แต่งงานกันเราได้ดูแลกันในยามเจ็บป่วยเราหามาด้วยกันจนมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ครอบครัวของเราทั้งสองคนก็ได้อยู่สุขสบายต่อไปเฮาสองคนสิทำหน้าที่ลูกเพื่อที่จะไปดูแลพ่อแม่ในช่วงบั้นปลายชีวิต เราได้ตัดสินใจลดสถานะของตัวเอง จากทั้งคู่ลงแล้วเอ้ยพี่น้องครับผมบอกว่าลดสถานะลงแล้ว กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันต้อมน้อยจะไปขับรถจนจบฤดูกาลเรายังร่วมงานกันยังดูแลกันในยามที่เราป่วยยังมาช่วยงานกันที่บ้านสวนในยามที่ว่างยังไปมาหาสู่กันได้ปกติแต่เราจะอยู่คนละบ้านเพื่อที่จะได้ดูแลพ่อแม่ของคนที่เรารักที่สุด เป็นการตกลงกันของทั้งสองฝ่าย เป็นการตกลงกันของสองฝ่ายพี่น้องครับซึ่งทั้งสองคนได้แบ่งแยกสิ่งของอย่างชัดเจนอนาคตไม่ว่าจะเป็นยังไงใครจะมีคนใหม่ใครจะทำธุรกิจอะไรหรืออาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันไม่มีใครรู้แต่ณวันนี้เราคือเพื่อนที่ support กันและกันตลอดไปขอบคุณ FC เด้อที่ดูแล support สนับสนุนกันสนับสนุนเราทั้งสองคน วันนี้ขอขอบคุณญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพี่น้องที่คอยเป็นแรงใจสุดท้ายนี่คนเฮาพี่น้องครับมีพบต้องมีจากไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายยังไงก็ต้องจากกันให้เหลือไว้แค่ความทรงจำและสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันขอบคุณจากใจพี่น้องครับ นิลุยหน้ากับลงภาพครู กับต้อมน้อยเป็นภาพแต่งงานนะฮะนี่ โอ้ยสู เป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องครับผมที่ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างมาน้ำกันนะฮะนี่แหละสำหรับนิลุยและต้อมน้อยนั่นเองนะครับบัตรที่นี่พี่น้องครับก็ยังมีข้อความล่าสุดออกมาอีกเลยนะฮะสำหรับนิลุยนะครับผมบอกว่าจังสี่ อันนี้ล่าสุดเลยพี่น้องครับนี่ นิลุยบอกว่าในส่วนของลูกไม่ว่าจะเป็นน้องพัดและน้องมากกี้เราก็ยังทำหน้าที่พ่อกับแม่เหมือนเดิมยังไปมอบตัวทำหน้าที่ผู้ปกครองไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อชุดนักเรียนต่างๆและค่อย support ลูกในเรื่องต่างๆเฮ้ายังทำเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเพราะเฮ้าก็คือแม่และพ่อของพวกเขาที่เขาเรียก แต่เราจะอธิบายเรื่องต่างๆให้ลูกได้เข้าใจเองยังรักและ support เขาเหมือนเดิมสักวันเขาจะเข้าใจพ่อและแม่เองค่ะ นิลุยชี้แจงค่ะนี่ และล่าสุดของล่าสุดพี่น้องครับวิไลล่าสุดแห้งนะฮะเป็นการที่ทั้งสองคนก็ออกมาชี้แจงกันเลยพี่น้องครับผมนี่
ส่วนของลูกชายข่อยกะ support ความรู้สึกของเขาเมื่อว่าเขา คือมาทั้งผุนเขาต้องการ อาจจะมาพึ่งแล้วก็ความอบอุ่นก็คือข่อยก็บอกต้อมแล้วว่าก็คือเราจะไปหาลูกเหมือนเดิมข่อยกะยังทำหน้าที่แม่ไปมอบตัวไปอะไรโรงเรียนก็จะไปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าแบบว่ามือข่อยว่าง มือว่างมือหยังสิก็จะไปคือเก่า เพิ่นก็ว่าให้ไป ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายได้ปกติทุกอย่างนะครับเฮ็ดหยังกับบ่ได้ห้ามบ่ได้อิหยังกันนะครับ ก็คือ นั่นแหละก็คือเฮาสองคนเฮาคุยกันแล้วก็มีอยู่แล้วแหละดราม่า มีมือที่สามบ่อิหยังบ่ก็มันมีอยู่แล้วนะครับมีเข้ามาอยู่แล้วหรือว่าเฮ็ดงานให้ท่านให้ทรพีเนาะทรยศเนาะเบียงขึ้นหนีอันนั้นจังซี่ คือ ต่างคนต่างมีเข้าใจไหมพี่น้องคืออยู่นี่ก็มีคือกันต่างคนต่างมีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ คุยกันแล้วคนสองคนต้องคุยกันแล้วนะครับ ก็มีสารทุกข์ทุกดิบ ผ่านหยังกันทุกอย่างแล้วรู้จักใจกันแล้วว่าจังไหนจังไหนก็เฮาคุยกันคักๆแล้ว ก่อนสิมา บอกจังซี่นะครับพี่น้อง
ก็ต่างคนต่างเลือกแล้วตกลงกันแล้วก็เลือกแล้วเพิ่นก็เลือกที่จะไปอยู่กับคุณปู่แล้วอยู่ดูแลคุณปู่ ทั้งนี้ก็บ่สามารถจะไปนำได้ทั้งนี้ก็เลยขอเลือกอยู่นี่นะคะก็ตัดสินใจแล้วแล้วก็ในส่วนของลูกเวลาไปโรงเรียนเวลาไปมอบตัวไปนู่นนี่นั่นค่อยก็จะไปให้ปกติถ้าลูกต้องการถ้าเขาต้องการให้ค่อยไปอยู่ค่อยก็ไปได้ปกติแล้ววันที่10นี้ก็คือวันที่10ก่อนจะออกเดินสายวันที่1ตื่นสายเนาะ วันที่12บ่วะลูกเข้าค่ายมื้อใด12บ่
มันจะแม่น
เออมื้อใดนั่นล่ะก็สิพาวันที่10นี่สิพาลูกไปซื้อชุดนักเรียนไปปักชื่อไปซื้อชุดนักเรียนข่อยก็สิไปรับลูกก็สิพาเพิ่นไปคือเก่าในเรื่องของการ support ลูก บ่มีเงินเรียนบ่หยังอ่ะโทรมาหาแม่แม่ก็ให้คือเก่า ก็คืออยากให้แม่ไปรับหรือไปอะไรไปช่วยดูแลในเรื่องอะไรก็ ในส่วนของลูกก็จะอธิบายให้ลูกฟังว่าพ่อกับแม่น่ะบ่ได้ซังกันบ่ได้ผิดใจกันบ่ได้ด่ากันบ่ได้เลิกกันย้อนลูกมา ก็คือพ่อกับแม่ก็คือแยกกันดูแลครอบครัวกับสีที่อธิบายให้ลูกฟังว่าแยกกันดูแลครอบครัวไผมัน พ่อกับแม่ก็ยังคุยกันปกติยังปกติทุกอย่างลูกอยากได้อะไรลูกอยากให้ทำอะไรพ่อกับแม่ก็ไปได้ปกตินะคะในส่วนของลูกอ่ะสีที่อธิบายให้เขาฟังแบบนี้นะคะ
FC ก็บ่ต้องไปโจมไอ้ตีว่าบ่ต้องไปด่าได้เลยบ่ต้องสมน้ำหน้าเขาบ่ต้องอิหยังเขาถ้าด่าด่าผมคนเดียวนะ โอเค
ก็นั่นแหละพี่น้องก็ เคารพการตัดสินใจของทั้งสองนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของเราก็ ไม่ใช่ว่าจบก็ห่างกันในวันข้างหน้า อาจจะคุณปู่อาจจะแข็งแรงหรือว่าอย่างก็ อาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันหรือบอข่อยอาจจะไปอยู่พุ่นหรือจังใดก็เป็นวันในเป็นเรื่องของวันข้างหน้านะคะแต่ณปัจจุบันตอนนี้ ก็เราก็จะแยกกันอยู่ ในส่วนของความสัมพันธ์ของเราก็จะเป็นเพื่อนกันคุยกันได้ปกติเหมือนเดิมทักหาจังซั่นนู่นนี่นั่นคือข่อยบ่อยู่สิต้อมเขามาเบิ่งงัวมาอยู่กับงัวในเด้อจังซั่นจังซี่ข่อยก็บอกคือเก่าจังซี่นะคะกะถ้าเพิ่นเพราะว่างัวสิเอาเมื่อใด
มันบ่มีหม้องไว้มัน
มีหม้องไว้มีหม้องไว้อยู่ซะกัน
ก็จะได้หา
คอกวัดเด้อ
ก็จะได้ขายได้หยังล่ะน่าจะได้ขาย เพราะว่ามันหม้องไว้
มีหม้องไว้เด้ไปมันสิอยู่ไส
มันหม้องไว้แล้วก็บ่มีอาหารให้กินนำล่ะก็จะน่าจะได้ขาย
มีอาหารมีหม้องไว้พร้อมเนาะ
น่าจะได้ขายออกนั่นแหละเป็นส่วนของที่แบ่งให้ผมงัว F 2ตัวแล้วก็
ขายมันเองเนาะ
ควาย 3ตัว
หน้ากากควายที่เพิ่นจะมาส่งก็สิเอาให้เพิ่นเบิดนั่นล่ะพี่น้องก็ควายก็น่าจะเอาไว้อยู่เพราะว่าว่านน่ะเพิ่นเลี้ยงควายหลายไว้เป็นพ่อพันธุ์ไว้ผสมควายมันบ่ยากดอก
แต่ว่าก็แพง แพงอยู่แพงควาย2ตัวนะ
ควายก็เอาไว้ก็ขายแต่งัว ก็เอาไว้ เป็นค่านั่นค่านี่ที่เราอยากไปเปิดร้านเปิดนั่นเปิดนี่ก็จะเป็นทุน
ก็ มันก็จั่งใดล่ะ มันยากพ่อก็เฒ่าแล้วบัดยามไปงานไปหยังมันให้เบิ่งให้ก็อยากขายนั่นแหละส่วนมาก เขาเอาไว้แต่อัน ตัวใหญ่ๆตัวเอาไว้ฝากอาไว้อามีควายอยู่ หรือจั่งใดล่ะ แต่ส่วนมากอยากเอาออกนั่นล่ะเพราะว่า มันยาก
ก็นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็คนที่ FC ที่ support เรามาสองคนก็ขอบคุณขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ support เรามาตลอดนะคะ ก็วันข้างหน้าก็อาจจะฮัดให้ ลูกชายเพิ่นเฮ็ดช่องก็ได้ ก็น่าจะติดตามดูชีวิตกับคุณปู่คุณพ่ออยู่ที่บ้านสินะคะหรือว่ากะต้อมน้อยก็อาจไปเปิดเพจกลับไปเปิดเพจเฮ็ดใหม่ติล่ะ ให้ลูกเฮ็ดไทยกับลูกกับหยังแน่ก็ว่ากันไปนะคะ ก็รอ support
ก็คิดว่าจะให้ลูกเฮ็ดอยู่นะครับ
บางคนก็ว่าเรื่องแค่นี้เป็นอย่างคือแยกกันอยู่เป็นอย่างคือโน่นนี่นั่น คุณปู่ป่วยเป็นอะไรทำไมต้อง ไปดูแลคือ นะคะ คุณปู่ป่วยเป็นไขมันในเส้นเลือด บัดที่นี่คุณปู่มีอาการหน้ามืดวิงเวียนบ่อย แล้วก็วูบบ่อย บัดที่นี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้ดูแลพ่อ เพิ่นย้านเพิ่นอันนี้ก็เลยว่า คือ สิไปอยู่พุ่นข่อยก็บ่สามารถที่จะไปอยู่นำได้ข่อยว่าบ้านก็คุยกันก็ตกลงว่าคันสั้นก็คือแยกกันดูแล ก็คือต้อมน้อยก็จะได้ไปอยู่ใกล้คุณปู่ แล้วก็เวลาคุณปู่ป่วยก็จะได้พาไปหาคุณหมอ ได้ทันเวลานะคะคือแต่ว่าช่วงนี้ก็คือไปงานมันก็ยังรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปก่อน มาที่นี่ ก็เลยทำไมต้องลดสถานะ ในการลดสถานะคือ คิดดีแล้วก่อนจะลดสถานะก็คือ สมมุติว่าต้อมน้อยไปอยู่บ้านดูแลคุณปู่ถ้าต้อมน้อย ไปมีคนใหม่ อยากไปเจอคนที่แบบเขาพร้อมที่จะมาดูแลคุณปู่อยู่เคียงข้าง ที่จะมาดูแลคุณปู่มันก็สิบ่ได้ผิดกันว่า เพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราถอย แล้วก็ไปดูแลคุณปู่ใช่ไหมก็เท่ากับว่าเราเลิกกัน เราเป็นเพื่อนกัน ก็สามารถที่จะมีคนใหม่ที่จะมาดูแลคุณปู่ช่วยได้ หรือว่าสมมุติว่าข่อย เอาผัวใหม่มาเฮ็ดเวียกทั้งนี้ มาดูแลงัวทั้งนี้ คือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี มัน จะไม่ได้มาโทษกันว่า ยังบ่ทันได้เลิกกันเด้ เป็นหยังคือต้องมีใหม่นู่นนี่นั่นแม่นบ่เพราะเราไม่รู้วันข้างหน้า มันจะเป็นยังไงนะคะ มันก็สิได้บ่ผิดกัน สอง เป็นหยังคือต้องแบ่งสิ่งของ แค่แยกกันอยู่ซื่อๆก็ต้องวนลูปกลับมาข้อเดิมอีกเหมือนเดิมว่า ถ้าวันข้างหน้าเราไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่แบ่ง ถ้าเกิดว่าข่อยไปมีใหม่ เขาก็สิว่าสิ่งที่หามานำกันนู่นนี่ก็สิผิดใจกัน ก็สิมายากแบ่งกันอีก หรือว่าเขาไปมีใหม่ ก็อาจจะไปว่า เครียดขมบ่แบ่งเขาจั่งซี้ก็สิยากอีกก็เลยต้องแบ่งกันให้ชัดเจนนะ ตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าสมมติว่าใครจะไปมีใหม่หรืออะไร เราก็ไม่ผิดใจกัน คือ ถ้าเขาไปมีใหม่ ก็พร้อมที่จะยินดี กับเขานะคะ กะสิบ่ได้โกรธ บ่ได้เกลียด บ่ได้ซังกัน เข้าใจบ่พี่น้อง คือเราอยากคุยกันได้ปกติ <coughs> เพราะว่าเรายังมีความดีต่อกัน ความดีอ่ะ มันมีเยอะ มันยังมีความดีต่อกัน ก็เลยไม่อยากผิดใจกัน เข้าใจบ่พี่น้องคะ ก็เลยไม่อยากผิดใจกันใดๆทั้งสิ้น ก็คือ ถ้าวันใดมื้อหนึ่งเขามีใหม่หรือบ่เขาเปิดร้านข้าวมันไก่ ข้อยก็พร้อมยินดีจะไปรีวิว ถ้าเขาจะมีคนมาขายข้าวนำ ก็พร้อมที่จะแสดงความยินดีกับเขา จั่งซี้นะพี่น้อง คือมันจะได้ไม่ต้องมาโทษกันอยู่จั่งซี้ เข้าใจบ่คะ มันจะได้ไม่ต้องมาโทษกันอยู่แบบนี้ แล้วบางคนที่บอกว่า ของแท้ดีกว่าของปลอม เขาก็ต้องปะของเทียมไปเอาของแท้ คือตรรกะความคิดแบบนี้ ก็คืออยาก มันเป็นสมัยไหนแล้วที่จะมาคิดตรรกะในเรื่องแบบนี้นะคะ ก็บ่อยากให้คิด บางคนก็ว่าข้อยมีใหม่บ่ ต้อมน้อยคือเศร้า <coughs> เราไม่ได้มีใหม่นะคะ คือเราไม่ได้มีใหม่ แต่เราเลือกที่จะตกลงกันแบบนี้ ก็คือเขาก็อยากให้ข้อยไปอยู่พุ้นล่ะ แต่ข้อยไปบ่ได้ ข้อยบอกว่าข้อยไปไม่ได้ ข้อยน่ะบ่อยากทิ้งพ่อทิ้งแม่ไป หลายๆคอมเมนต์นะคะ ทั้งมีส่วนข้อเสียก็คือคอมเมนต์ติดลบนี่ก็น้อยแหละพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากก็คือให้กำลังใจก็ขอบคุณนะคะ เพราะว่าเราแบ่งแยกชัดเจนแล้วก็แยกทางกันแล้ว ถ้าในสักมื้อหนึ่ง <coughs> ถ้าคุณปู่หายหรือว่าอะไรที่มันลงตัว ก็อาจจะกลับมาหากัน เอาสิ่งของมาอยู่นำกันอีกคือเก่าก็ได้ มันบ่มีหยังที่จะเป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ตลอดนะคะ นี่ล่ะพี่น้องค่ะ คนเฮานะ เจอกันมีพบก็ต้องมีจาก การจากบ่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย มันก็ต้องได้จากกันอยู่ดี กะถือซะว่าดีแล้วที่เรายังจากเป็น แล้วก็เรายังเป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้ เป็นหมู่กันได้ ไปคุยกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเก่านะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ในสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงกันเข้ามานะคะ กะคือคุยกันแล้วล่ะ เพิ่นกะเลือกที่จะอยากไปดูแลพ่อ เฮากะเคารพการตัดสินใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปด้วยได้ เฮาก็เลยต้องตกลงกันแบบนี้ เพราะในวันข้างหน้า ถ้าคนใดคนหนึ่งมี เราจะไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีกว่า เป็นหยังก็เป็นจั่งซั้น เป็นหยังก็เป็นจั่งซี้ เพราะในวันนี้เราตกลงกันชัดเจน อาจจะมีเศร้าแน่ มีนู่นนี่นั่นแน่ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เราอยู่ด้วยกันมา 15 ปีนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นห่วง เป็นห่วงนิลุย เป็นห่วงต้อมน้อย เป็นห่วงหลายๆอย่าง ในส่วนของลูกนิลุยก็ชี้แจงไปแล้วนะคะว่าก็ยังดูแล support เขาคือเก่า พาเขาไปหันมานี่คือเก่า มันไม่มีอะไรที่ จะต้องไป คือในความรู้สึกเราอะ เขาเคยฮักกัน เขาเคยดูแลกัน ในยามที่เราเจ็บป่วย แล้วเคยสู้มาด้วยกัน ในยามที่ เรา ทุกข์ เฮาบ่จำเป็นจะต้องเลิกกันโดยการทะเลาะกัน หรือผิดใจกัน แม่นบ่พี่น้อง แล้วบางคนบอกว่า แม่นแล้ว ผู้ชายได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาก็อยากถิ่มอยากปานู่นนี่นั่น อย่าไปบอกว่าเขามาก่อข่อย ก็ต้องฟังให้มันจบว่า วันวันหนึ่งอะเราไม่มีอะไรนะ เรามาอยู่ด้วยกันอะเราเริ่มนับศูนย์ เราได้สิ่งของจากคุณปู่มา ฝั่งนี้เราก็ได้จากคุณพ่อมา เรามารวมกัน เราทำงานด้วยกัน เก็บด้วยกันมาตลอด ไม่มีใครที่ ได้เยอะไปกว่าใคร ไม่มีใครที่หาเยอะไปกว่าใคร เราหาร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้ก็คือ มันเป็นส่วนที่ควรจะได้ และเฮาก็บ่ได้เอาเปรียบเขา เพราะว่าอันนี้คือเราไม่ได้ใช้เงินคนละกระเป๋า เราใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน เราเก็บด้วยกัน เราซื้อด้วยกัน ก็เลยจะต้องแบ่งแยก กันให้ชัดเจน แล้วก็แบ่งให้เขาด้วย นะคะ อันนี้ก็อยากให้เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสอง คือ เราคิดดีแล้วนะคะ วันข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ณวันนี้ ก็อยากให้เข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเรานะคะ โอเคค่ะ นิลุยโอเคมาก บ่ได้อีหยังพี่น้อง คือเราไม่ได้ตายจากกันอะเรายังจะเห็นกันอยู่ คือมื้ออื่นนี่ข่อยยังจะไปซื้อพาลูกชายไปซื้อชุดนักเรียนอยู่ ก็ยังจะไปพ้อไปเห็นกันอยู่ มันก็ยังจะคุยกันได้ใช่ไหม ดีกว่าที่เราจะมาทะเลาะกันมาผิดใจกัน มันจะได้ไม่ที่ผิดใจกัน มันคุยกันได้ไง ไปเจอกันแล้วคุยกันได้ นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ หลายคนว่า สมน้ำหน้าเวรกรรม มันไม่มีเวรกรรมอะไรทั้งสิ้นหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะตัดสินใจ เฮา อาจจะเฮ็ดบุญนำกันมาส่ำนี้ก็เลยได้แยกทางกัน เพราะ นิลุยบ่เคยไปเฮ็ดผู้ใด เพราะฉะนั้นนะคะ ตรรกะป่วยๆ ตรรกะลบๆ ก็ บ่อยากให้คิดเนาะพี่น้อง ก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะ
นี่แหละพี่น้องครับผมอย่างที่เพื่อนบอกไปเนาะมันไม่ได้ว่าจะเป็นคู่แบบว่าชายจริงหญิงแท้ชายชายหญิงชายชายหญิงหญิงหรือชายหญิงหรือกระเทยทอมดี้พี่น้องครับสุดท้ายแล้วความรักมีพบกับต้องมีพากกับต้องมีจากกับต้องมีล่าเพื่อนก็เรียกว่านี่แหละ15 ปีของความรักแต่ว่าหนุ่มจิระบอกก่อนพี่น้องครับว่าได้เห็นทั้งสองคนนี่ต่อสู่ฟ้าฟันมานำกันตลอด15 ปีนะฮะอาจจะไม่ถึงตั้งแต่วันแรกหรอกแต่ว่ามาเห็นช่วงแบบสักประมาณ6-7 ปีให้หลังก็ได้เห็นว่าทั้งสองคนสู่มาน้ำกันแบบสุดแล้วอีหลีพี่น้องครับบางเทื่อเนาะความรักมันเขาเรียกว่ายังไงล่ะสิ้นสุดลงเพราะว่าทั้งสองคนอาจจะมีแค่ความหวังดีต่อกันอาจจะไม่ได้ความรักเป็นความแบบ พิศวาสกันเป็นผัวเมียแล้วของสิก็ได้นะพี่น้องนะอาจจะไม่ใช่ความหวังดีต่อกันก็ได้นะฮะเอาการให้กำลังใจทั้งสองคนกันแล้วกันเนาะทั้งต้อมน้อยและทั้งพี่ยุ้ยนิลุยชาแนลนั่นเองนะจ๊ะ